สบายดี pherng akoy.
จะกินมังเล่นใช่ปะ
กิน
กินได้ใช่
จะบอกผิวสิดีปานนี้อยู่
น้ำลายจะเหย
มา เนียนก่อนเนียนก่อน มา
ปลาแดก
ประแดกกระจังประแดกวะเนียนมะนาวก่อน
โอ้เนี่ยเลยเลย
เนียนเพื่อให้น้ำมันออกเลยมาใส่ตัวนี้หน่อยนึงผสมกันมาจากนัว มา
น้อยหนึ่งมานะ
มามา เสียงแห่เสียงไม่ดัง
ยืมจองนะ
นี่เวลาตำมันจะเห็ดกอกกอกกอก
อันนี้จากบวง จากบวง
มา สามบวง
มันสีดังโพดอันนี้นะ
อย่านะ อย่ามันเค็ม
สองก็พอแล้ว
ให้ย่างได้ไหม
พอแล้ว
เอาตอนก็แม่ตาบอกให้เอาตอนนี่ แม่ตาแม่ตาบอกมักจีกเด้
โอ้มันก็เข้มโพดแล้วนั่นนะ
โอ้ยเสือเฮานี่นะหมอ
เอาอันน้ำตาลให้แม่นะ
เข้มมารีนี่
ไอ้เพิ่ง
<laughs> เสือโลด
เข้ม พอยังวะ
ใส่ซองอัน
อ่ะ
ใส่
โอ้
บ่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 เบ้ยจะเบิ่งอันนั้นเลย มักหู ดีนัวเลิก
นัวเลย
อยู่ว่าได้ลืมกด
บ่มีไปเบิ่งดู
<laughs>
<laughs> ลืมไม่รีบป่ะจ๊ะ บ่แม่ตาลืมกด
บ่กดอยู่
เออ ถ่ายคลิปแบบนี้แล้วมักลืมแบบนี้ได้
อันนี้สูตรที่สองเนาะสูตรเวียดอาริตา
อลิตาซื้อชุดเวียดสามสี่ชุด
สามสูตร
ต่อไปเราจะใส่มะนาว
เราเป็นคนนั่งเบิ่งเนาะ
มะนาวคือกันเนาะ
อาริตาซีเบิ่งบัดนี้ เค็มแล้วก็ถอกเลยบ่ลูก
อลิตามักสมๆหวานๆเนาะ
เบิ่งเบิ่งมันก่อน
ถ้าว่ามันเค็มก็ใส่น้ำตาลลงไปอีกเลย กินได้อยู่ดอกว่าว่าแซ่บแล้วเด้อ
<laughs> บ่แซ่บก็บอกให้แซ่บเนาะ
ห้ามว่าว่าเค็มได้ แล้วก็เฮ็ดสีหน้าแบบแซ่บๆมีความสุข ห้ามกินเลยเฮ็ดแบบปากบิเอาปากบิ
อันนี้เราสิซิมแกงหน่อไม้เนาะ อืม
การคันว่าว่าส้มตำต้องเฮ็ดให้มันสมๆ
อืมบ่พอสองเนาะ
อืมโอ้ยมันอันนั้นนะมันใส่ผักเลยมันสิอันนั้นได้
มาชีอันนะบ่
เออ
ต่อไปอลิตาจะตักแกงหน่อไม้ เบิ่งเด้อเฮาจะมาซีเบิ่งเด้อ
ฟ้าว ถอกเลยสะ
ปลาตัวแบบอ้ายบ่ไล่เลยแม่ตาเฮ็ดป
อืม
เออเห็นว่าเป็นตาแซ่บเห็นบ่
อ คักแห้งอีหลี คักแห้งดอกเตอร์เอ้ย
ซิมเบิ่งอ้ายมาเนี่ย น้ำตาล น้ำตาล บ่
นัวเลิก
น้ำตาลบ่
แซ่บแซ่บแซ่บ
เอาอีกบ่น้ำตาล
น้อยหนึ่ง เอามา
อีก
โอ้ยมันนัว เอามามา เพื่อไอ้พ่นมายองเลยบ่ ยองเลยเนาะ เพื่อเฮาสิลงไปหมดเอาป้าอยู่หลุม
เออ อ๋อแกงหน่อไม้นี่ก็จะแซ่บ
อืมอืม
ส่งให้แม่แปลงเบิ่งเนาะ
อ้าวคือบ่สวนล่ะ
เออ
เออไปไปโทรแล้วไหม
ป้าให้เราเฮ็ดเวียกอยู่ของการคนเดียว โทรหาเรามึง
โทรศัพท์แม่เพิ่นอยู่
โทรกันหน่อย
ถ่ายแล้วก็ส่งให้เราเบิ่ง เพิ่นส่วนแม่ส่งให้เพิ่นเบิ่งเพิ่นว่ามื้ออื่นเราจึงกินเพิ่นว่าแม่อดบ่ได้กินมื้อนี้เลย <laughs> อยาก
อืมผักอะไรซี
อืมเนาะจะแซ่บเลย
ซีมก่อนซีมก่อน
ลองซีเบิ่งมันสิผ่านบ่
ผ่านแล้วนะ
เป็นพ่อบ้านเนาะเฮ็ดของกินมันสิผ่านบ่เบิ่งดู
นี่ อลิตา บอกว่าแซ่บแม่เห็นหน้าครึ่งไว้
อืม
<laughs> สุดยอดแล้วนะ
แซ่บอีหลีพี่น้อง
แซ่บอะไรนี่
แซ่บไปรีบตัวได้
อีหลี
อะไรเนี่ย
อืมเข้มข้นแซ่บอืมคือหอยแม่
แบบนัว
เค็ม
แปลงเด้
ๆโทรหาเราไหม
ตัวหาเรามากินมั้ง นี่ทอกสถานรถเนี่ย
อืม
อืมแซ่บมาอย่างว่าแซ่บ ทีนี้บ่ได้ขาดได้เคินอย่างเข้มข้นแซ่บแล้ว
อืมเขาเอิ้นว่า
มังนาวบ่
กระบาโทแซ่บไปแล้วลูก
บ่ พอแล้วมันสิชมโพด
ใส่จานไปแล้วมั้ง
ปลา
ใส่ถานบ่พอนั่นค่ะ
เบิ่ง
อืม น้ำลายแตก
ปลาแกงหน่อไม้ก็แซ่บ แซ่บแม่งดีแบบนี้อาหารบ้านๆ
ถาดใหญ่บ่มีบ่แม่ถาดใหญ่กว่านี้
ปลาเผาวะ
อืมพอข้าวใหญ่กว่านี้
ง่ายกว่าหันมันก็ต้อง
มันยองกันบ่ได้แล้วนี่
อ่ะเอาไว้
อุ้ย หน่อยให้เฮา
มา นี่ มา
อือหื
ปลา
อ
แบบนี้ดอกอันนี้ สิใส่ชื่อคลิปหน่อยได้อันนี้ คักแห้ง มาเบิ่งเด้อเขาใช้เบิ่งมุมไกลๆเด้อพี่น้อง ปลาได้นางเอกลูนี่ ใส่สีนหมู อันนี้ก็ตำบักหุ่งแบบแซ่บๆอันนี้ก็คนกินก็เป็นตาแซ่บน่ะ อร่อยไหมอีนาง
แซ่บนี่ขนมจีน
นี่ก็ขนมนมจีนเนาะก็คือ
ข้าวปุ้น
บ้านลาวเอิ้นข้าวปุ้น
ข้าวปุ้น
ว้าวอ้าว
ภาษาลาววันละคำ
ภาษาลาวว้าวข้าวปุ้น
ภาษาไทยเอิ้นขนมจีน
อืม ปลา จับดู จับดูสิถ่ายรูป
จับนะ
สิถ่ายรูปสิถ่ายรูปจับสองอันก็ได้ สุดยอดสุดยอดอีหลีนี่ โอ้
ซิมกันเนาะ
ซิมก็อร่อยแล้วแหละ โอ้ ออกมาแล้ว สุดยอด ให้พ่อเฒ่าแม่เฒ่ามาซีเบิ่งว่าเราสิว่าเผ็ดแล้วจะหน่อย
ใส่ถัง
ใช้ขังนี้เลยเนาะ
อืม สิดน้ำออกก่อนนะ
เอา
กินโยมันกินแล้วมันหลาย
ออกละลายเนี่ย
ไปเราจะกินกันเลย ปาต่อ
อืม นี่ได้เข้าเลยบ่
คักเลยเข้าไปเลย เริ่มรับประทานได้ครับผม แม่เฒ่า อลัน
มาเด้อกินแกงหน่อไม้เด้อนี่เด้อโอ้แซ่บขนาดนี้
อื
นี่
ม
เออ
โห
อืม
ปิดไว้ทางพุ่นแล้ววะ
โอ้ครับครับ
แซ่บแล้วนะ
แกงหน่อไม้ไรครับ
อืม
ทุกยอดปลาทูเข้ม
อร่อยมากๆ
แซ่บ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 
ตำหุงกระตุกตุอายุปะ
ใส่จานให้มันเนี่ย
ถ้าแต่ของแก้มตอนนี้กำลังลงไปหมุดเอาป้าเนาะ สั่งไอพ่นไปหมุดเอา
ไปเหรอ
มาเด้อ เอฟ ซี เด้อ
ก็ อะไรว่าเมื่อบานมาแม่นปะ
บวกทางหลังจะเอาเลยตา
กรอบกรอบ
อืม
กินแบบว่าต้องใส่ยังเลยเนาะ บ่มีของแก่
พยายามมันขวมดิ
บ่ความดอก
อืม ไม่ความอืมแซ่บแกงมาไม่ก็
อือฮึตอนประเด็ก
อืม
ไม่สองแล้วอิ่มมีเหรอแล้วบุกิน พอเขาอิ่มก่อน
ข้าวเหนียว
แม่แป้งว่าได้
เรายังอยู่ห้องการ
เราอยากได้เด้อ
เราอยู่ธนาคาร
อืม
ใส่ถ้วยให้เรา
จงไว้เฮ้ยหลายบัด
อืม
มาทันก็ถือว่าได้กินมาบ่ทันก็ถือว่าบ่ได้กิน
นี่ ให้มันมามันหอน
ครั้งแห้งบ่ต้องใส่ถ้วยดอก ใส่ถาดเลย
มาเด้อมาเด้อแกงมานอนเด้อแซ่บแล้วนี่เด้อ
นี่
อืม
พอเฒ่าเป็นไอ้บัวไล่ซองเลย
บ่ได้ได้สด ตำหงปิ้งปลาเนี่ย
อืม
ตำหง
เกินน้ำได้เลยเนาะ
ปานนี้บอกอิดปองล่างมาหามันเสือเด้อ
อืม
อืมเดี๋ยว
มา
ชิ้นมาเท่า เออมันมันชิ้นหมูอะไรบ่เท่า
บิดบอกอิดปองล่างมากินข้าวในมันอยู่เชียงไฮ้เชียงนา
อืมตอนเราดังๆ
เจ้าว่า
อืมชิ้น
ไอ้บัวไล่เราดังแล้ว
อืม
ดังข้ามประเทศ
ไปตึงแห่เลยไปคนใหญ่ก็เฮ็ดมันเฮ็ด
อันนี้ใส่ปลาเนาะ
พอถามเป็น เอฟ ซี บ่ไล่บ่
เป็น เอฟ ซี เบิร์ดเอิร์ธซื่อๆแล้วก็เบิ่ง
โอ้ยเบิ่งเบิด
เบิ่งเบิด อืมต้มหุ่งก็ชอบ
ไป
คือปิ้งปลานิลมา
อืม มาเด้อ เอฟ ซี เด้อ เอฟ ซี ก็อยากกินแล้วบรรยากาศแบบนี้เบิ่งก็หูแล้ว เกือบประทัน ช่องที่เจ้ามักที่สุดจะมักเบิ่งช่องได้
บ่ฮู้ว่ามัก
เบิ่ง
เบิ่งไปเรื่อย
อืมเบิ่งเคลียร์ไปเบิ่งวันละเล็กน้อยเคลียร์ไปสัก
ๆมาไอ้พล
มาเข้ามา
สองโต
สองโตได้สองโตพุ่น อืม
เขาว่าสามสิบ เขาว่า
เอาสองตัวนี่ห้าสิบบ่
คนห้าสิบแล้วเอามัด
โอ้ยปลาใหม่อยู่บ่เนาะ
แล้วก็
ก้อยปลาเจ้าก็ย่างก็พ่น
โอ้
ส่งแต่เช้า
หลังตู้อยู่ในตู้
เขาว่าปิ้งตอนเก้าโมงสวัสดี
ยับเอาแน่ๆเอาแน่ๆ
เด้อนั่น นั่นนี่คน
พายับมาพี่ เดี๋ยวให้พ่นนั่งแท่นเจ้าเจ้ายับมา เออ
น้ำมาอีกเหรอ
ยับมา
อ้าวแบบนี้เนาะอันนี้ก็เอาทางนี้บ่
อืม
มีอะไรกินบ่
อันนี้นี่นี่ย่อสินี่บ่ตัวหนึ่งดูว่าได้ พ้นไปเอาจานมาใส่อีกเด้อพ้น
แม่บอกกิน เอาไว้ให้แม่กินในเด้อปลาเครื่องนึงก็ได้
เอาไปให้เอาไปให้เราตัวหนึ่งเลย
ตัวหนึ่งไว้ เอาไว้แล้วเนาะกินตัวเดียวแล้วพอเนาะ
อืม
ตัวหนึ่งเอาไว้มือแรง
เอาเศร้าเลย
เอาไว้ให้พ่อตัวนี้ข่อยบ่กิน
อ่ะแม่เอาไว้ถึงโต๊ะ
ข่อยกินมื้อแลง
เอาไว้ถึงโต๊ะ
นึ่งข้าวฮ้อนๆกันกิน
อืม
คลิปนี้จะสิได้เจ้าหน้าที่เนาะ
บอบอพอแล้วจานอันนั้นแหละจานกินเจ้าแล้วกระบวงเจ้าแล้ว
สี่สิบสามสิบปลาย
ฮะ
มาเอาจานคนนี้ก็ได้คนเศร้าเลย
อืมจำหุงแซ่บเลย
แซ่บเวอร์
อืม สมพอใส่ลายแซ่บลาย
อืม แป้งนัว แป้งนัวไปขั้นรถก็ใส่
คือว่าจะเป็นพ่อบ้านต่อไปคือว่าได้
บ่กินก็มานั่ง
นะ
มาเข้ากล้อง
เออ บ่เขากล้องลงเกลือบ่งามบ่เข้าดอก
เฮ้ยเข้าแล้วแหล้วเนาะ
ไปใส่สุดไหมใส่ไหมไป
โอ้ยคนสวยอยู่แล้วเนาะ
อืม
แต่เฒ่าอาริตาของเนี่ย
เขากล้องเครื่องคืออะไรมันก็งาม
อืม
เออ
มันบ่ได้หาเครื่องใหม่หรอก
อืม เออมาสั่งร้าน
พี่มานั่งมึงนี่
ปลาเป็นโตหน่อย
อืมแซ่บนี่ยังก็แซ่บ
อุ้ยแกงหน่อไม้เป็นตาแซ่บ
แกงหน่อไม้ก็แซ่บ อืม
มันบ่ได้เผ็ดเลย
อืม
ของสายนัว
บ่เผ็ด เขาใส่อัน
เจ้าคือบ่เอาก้อยปลาเจ้ามากิน
อืมแห้งเลย
อืมยาแหละกินตัวใหม่นี่แหละ
บ่เว้าไอ้พ้น
กินตัวใหม่นี่แหละ
มันแห้งตู้เย็นแล้ว
ข่อยว่าสิล้างทีมแล้วข่อยไปว่ายันเจ้าของแล้วมากิน จีกปลาแดกไหม
อืม
อืม
ให้เจ้าจีก อืม
แม่อยากให้เขากินไปอ่ะ
อยากเห็นเพิ่นจีกปลาแดก
ไม่ตาจีกตลอดปะ
อืม
ฮะ ให้ไม่ตาและจีก
อืม
เราจีกตลอด
ใครจีกก็ได้หาว่าเป็นตาแซ่บ แต่แต่ยังเป็นสาวเมียบ่ให้กินได้
อีกคน เพิ่นว่าญาติบ่งาม
ย่านบ่งามย่านลูกเอ้บ่คืน
อืม
แต่งแต่งเพศบ่ขึ้นเพิ่นว่า
อืม
อืม
ย้อนหยัง
คนตะกี้ไว้ฉันแหละ
จีกปลาแดก
แนวแซ่บแล้วบ่อยากให้กิน
ผู้เฒ่าตัวกินของแซ่บ
อืม
ใครก็จะกินใครกันหั่ง
อืม
ใส่ปลาข้อจะกินมันหนาว
อืม
จะกินตับกินไตแค่หนังสือปึก
อืม
เอาให้ผู้เฒ่ากิน
อืม คัก
เอาเข้ามาได้ไหม
นี่ อืม
พ่อแม่พาตัวตัวไปเลยตัวลูกตัวหลานไป
เอาให้พ่นนะคะ
ลูกร่างกับตัวต่อ
ตัวโตแล้วเนี่ยคัมภีร์ตัวเดียว
โอ้ปิ้งปลานี่แซ่บบ่เจ้านี่แซ่บ
หืมเบิ่ง
มันใส่เกลือ
โอ้ยไปไผจะบ่ใส่ใส่มือ
มันนัวใน
นัวเลิกเนาะ
ทั้งในมันก็แซ่บนะ มันบ่จางคือ
อืมอืมครับเด้อ ไม่ได้แซ่บๆมาเลยเนาะ เนี่ย
แสบแห้ง
ปานนั้น
บานๆกับคักแห้ง
คือบ่มาพอเจ้า
ปานนั้นบ่อยากมาไม่แซ่บ
บรรยากาศก็บรรยากาศใหม่อีก
รู้จักกินโยมใหม่เนาะคักเนาะ
มื้อหน้าไปกินอยู่พุ่น มองอันหน้าเขาเขากำลังออกมันเด้เขาออกห่วงไว้ปูสาอยู่มันมีมุมหนึ่งเด้อะไรจ้าเออมันมีมุม
ของเขาบ่ ของเฮาคือบ่ทายค่ะ
คือทำไม
บ่แม่นของเฮานี่นะนี่มันมีแจตัวหนึ่งเด้ที่เฮาจงไว้เนี่ย
อืม
ปูสาอยู่นั้นทาย อยู่ส่วนเฮากับบ่อึดหม่องทายนะทางสุเจ้าคิดบ่ออกซื่อๆ
แกพุทธมือหนา
อืม
มาพายเรือขึ้นกับพุทธโอ้คักเลย
อืม อืม
ทั้งหมดไปกินอยู่ขั้นไทหน้า ขั้นคู่มึงแล้ว
เพิ่นไปกินมื้อนั้นแหละ
เฮาลาบแล้วพอละ
กินไปกินมือเจ้าจอกหาขึ้นบ้านนี่เด้
ฟัง ฟังเสียงกระลิงแบนะเนาะ
เรากินอยู่คันแท้ เอาว่าลูกไปใช้บ่ได้ไปหาปลาป่ะ ไปใช้จ้ะ คือว่าจะโดนเห็นรถอยู่บ่เห็นคน
นอน
อยู่ในป่า
แล้วนอนอยู่หลุมมาคิดว่าเจ้าที่กินนี่
นอน
บ่ไปนอนเอาข้าวสารบ่
แล้วว่าว่าเด็ดเอาเด้อ
เป็นอยู่
คนข้าวสาร
เมื่อขับรถ <laughs> ทางยากตาย
เป็นเทวดา
อืม ทางเนี้ย
โอ้ยฝนตก
แห้งเป็นคุ้มลึกเลยเนาะ
อืม
ตมเอ้ย
เจ็บมันแอร์
คุ้มบ่น่าไปนั่นบ่
เจ็บมันกันคอ
อืม
ผมมาเดียวกันนะ
อืม
โอ้ยรถใหญ่ไปไม่ได้
โอ้ย
ได้คันรถไปจิโร่น่ะได้อยู่
ต่อมาตอดวินไปล่ะ
อืม แต่ก้นมันชูมันได้
แต่มาตอดนี่แม่
ตอดเลย
มันทองมา
ตอดน้อยหนึง เราก็ป้ายไป
แต่ทองมันต่ำมันบ่ไปก็ยา
มันตอมมันสิเด้
มันไปแล้ว
โอ้
อืม
ป้ายมันเลย
ไปก็ค่าแล้ว
ว่าว่าตอดหน่อยหนึ่งอะ
มันตอดป้ายไปท่านป้ายหนี
ขันตอดเจ้าเสด็จรถ
อีบอลคอยจอดมันนะ
อาจารย์ที่พอมาดูหันคน
รถ
มันกระปุ้นบ่
ในห้างนะ
อืม
ในห้างนะแห้งกว่าเก่าอีก
มันสิเพชรยุบยุบเอาแท้ๆนี่
แห้งเลิกกว่าเก่า
เออ
เป็นคันเลย เป็นคันแบบเป็นห้องรถไทยเลย
ยับยับอีกนิดนึงบ่บังบ่กล้องบ่
บ่บัง
อ๋อ
นี่เท่าที่จุ้ยขับปุ้น ไปจ้ะ
ลองเพชรเด้อ
บอ ใส่น้ำแกงน้องใหม่ล่ะตักน้ำแกงน้องใหม่ใส่เอาน้ำมันใส่
อืมบ่
มากระบวนจักมาเลยนะ
ขอบคุณบ่ อืม อ่ะสับนี้บ่
อืม
น้ำน้อย
หืมน้ำลายกว่า
น้ำน้อย
ใช่ใช้มะมะฮุง
เออ
แม่
เอาไปเทิงมาหุง
อืม
เอาบวงอีกบ่
ได้แล้วเอามือตาออก
เอาซ่อมบ่ ไม่บ่
อืม
ถ้าจะเถื่อแตกอะไรก็ได้
อืม
พ่อตูระบบมาทันเนาะ
แสบจนอะละลาย
โบราณสิเปิดแอร์ว่าให้เปิดได้
แสบอึกกระทึก
เฮาเป็นไข้เฮาบ่เปิดแอร์ได้เฮาหนาว
อืม มื้ออื่นเพิ่นมากินปลาเนาะกินข้าว
เปิดมากินปลาอยู่
อ่ะอะไรบ่กิน
เรากินตอนสิบเอ็ดโมงเลยดิ
บ่
อารันบ่กินแกงหน่อไม้
เรากินพวกร่างถ้วยแล้วนั่น
บ่ว่า
อืม
อืม
โบราณบ่ทันได้กินเด้อโบราณน่ะ
เจะบ่จักว่าอารันบ่กินแกงหน่อไม้
อืม
เรากินอยู่ตอนสิบเอ็ดโมงแล้ว
อาลันบ่กินแกงหน่อไม้
อืม
เกินต้าน
แนวแซ่บเนาะ
อืม
บีใส่นี่บีปลาใส่
อืมเอาปลาใส่ไม่เท่าไอ้แม่
เอาบนท้องมัน
ผิดเด้อ
กินจนบริลมเอฟซีเนาะ
น่ะก็ได้นะลูก เอาบนท้องมันน่ะก็ได้นะ
มาเด้อมาเด้อ
กินจนบ่ได้เอิ้นบ่
อืม
มันแซ่บโพด บ่ลมดอก ให้ เอฟ ซี เบิ่ง เอฟ ซี ว่าเอออยากกินแบบนี้เด้ ว่าแล้ว เพราะว่าอยู่ในเมืองเด้อยู่ฝั่งไทยแบบบ่มี
ตรงนี้หัวหน้าเจ้านั่นจักควมเด้ขีบให้แม่เฒ่าใหญ่ได้
มีอยู่ดอก อืมไม่เท่าว่าอยากกินเด้
เคยคอยนะหายากเด้อเคยคอยนะ
ย่องย่อง
เลือกได้ผู้เดียวนี่ได้
<sighs> พอบ่
ถือใจ
เอาอีกนะ
พ่อ ข้าย่องมันวะ
เอาอีกเอาอีก
บ่แม่น
เปลี่ยนจากเศษป้าอันเดินซะเนาะ
ขอบใจ เออเออ
บ่แม่นบ่แม่นว่าเคยแต่ทีแรกเด้อเนาะ
ขาดอง
อืม
เคยต่อไปบอกว่าบ่มีเคยต่อไปมีผู้เดียว
แรกๆก็ อ่า
มีผู้เดียวนี้
ผ่านทาง
ดีแล้วบ่เนี่ย
หมดแล้ว
ผ่านทางเรื่องไปว่าประธาน
มานะแม่ผัด
ประธานว่ามาซอยเวียกแน่คาเวียกว่าแล้วนะ
<laughs> เออ
คือเศร้าไว้แท้
ยาแล้ว
เปิ้น เราจะเอาเตาไปเลยเด้อวางหู อืมมืดมาเลยได้อคุณ
ปรับมาเลย กินตากฝนเลย
อย่างเนาะ
อืม
อืม ต้นเฮ็ด
แข้งน้อยๆก็บ่เห็นบ่เบิดนะเนาะ
อืม ไปเลยกิน ไปเลยเลย
อย่าดังแล้วนี่
ยับไปฟังนั้น
คือว่า
ยับไปหาอันยับไปหาอัน
หืม
กระปุกเกลือกระปุกน้ำตาล
อืม
ตาใส่น้ำตาลอีก
ยับ
ไม่ทำ
กินหวาน
มาอีก
หวานนะ
อลิตะน้ำไม่เท่านี่อลิตะก็มากินหวาน ใส่น้ำตาลไปคันรส
เออ
บ่มีรสหวานกินบ่ลง แกงหน่อไม้ก็ใส่แม่นเอาอีกบ่ข้าวปุ้นลูก
บ่พอละ
พอแล้ว
เอามือเช้ากินเด้อข่อย
กินแล้ว
กินแบบแซ่บๆไปแล้ว
นี่เด้อกินน้ำแม่เฒ่าเด้อ เอฟ ซี เอ้ยมาเด้อ เอามือเช้าเอาเด้อ
มันจังแซ่บอ่ะ
สิบไมแมนบ่ทอมือบ่ายขวา
อืม
เอามือ พายุ ยามฝนมันก็เป็นจังซี่แหละ
ที่ได้ถ่ายบ่คลิปเฮา
ไปเลาะหน้าสิ
อยากไปเบิ่งหน้าทางเทิงบ่ ไปเบิ่งตัวมันบ่ห่วงพุ่น
ขึ้นหอดอลิศเนาะ
ตัวขี้ร้ายก็บ่ไปเบิ่งไปเบิ่งตัวงาม
ขึ้นหอดอลิศอลิศบ่ได้มานั่งกินน้ำเฮา เด้ออลิศเอ้ย
ขึ้นฮอดเด้ออลิเด้อ
ขึ้นหอดเด้อ
เดี๋ยวเพิ่นมีเวลาเบิ่งคลิปซุมเฮาหรือบ่
เบิ่งย้อนหลัง
เบิ่ง
อืม
เปิดไว้บางทีกับ
อลิดอะไร
คิดว่า
มีแต่ซอแหล่แล้วสิเบิ่ง
อืม
อืม
งามไหม เพิ่นเอาเปิดน้ำลงน้ำไว้ก็บ่จัก
หล่นบ่
มีเสียง
ป้าส่งหิตเลย
พายุเข้าทุกคน โอ้
อืมอากาศเย็นดีขนาด
มืดมาแล้ว
ฝนมาแล้ว ฝนตกแล้ว
เจ้าบ่ได้เตะดอกบานนะเพิ่ง
อยู่พระลานบ่ตก
ตก
พาแม่ไปเฮือนดี บ่ได้เตะบ้าน ป้าขากแห้งรีบรรยากาศ
นะ
<laughs> อือดีทุกคน
หยิบมาแล้ว
บรรยากาศตัวจริงมันก็งามเลย
บรรยากาศตัวจริงเลยแหละนี่ ปลาพ้นกระหยิบมาอลิตากินกระแซบกินให้ เอฟ ซี เบิ่งไหมดู
แม่เฒ่าก็เอามือเช้ากิน
เช้ากินให้แล้วมันแสบ แกงหน่อไม้คนแกงกระแสบ คัก
คนแกงแซ่บเนาะ
แม่ตาผู้แกง
ข้าวแกง
แม่ตาบอกอ้าว แม่ตาบอก กระซำว่าจะบ่ได้แกงเขาจะว่าบ่ต้องบอกเด้อสิใส่เองสิใส่ซำนี้ซำนี้
แกงน้ำกันแซ่บน้ำกัน
เอ อ มันจะเครียดเด้อ บอกหน่อยหนึงนี่
แค่ละ
เออแซ่บอลิตาแกงสุดยอดเลย
ย่องเอาย่องเอา
คักคักคัก
พนพนเอาน้ำกินมากินหน่อยนะพน
ขออนุญาตกินเลยสิถ่ายบรรยากาศก็เด้อพี่น้องเด้อ
เอาน้ำกับจอกมาให้แน่
วันนี้มาลินแล้วก็มากินข้าวอยู่นี่เนาะ
หมดน้ำไปเด้อว่าสั้น ไปเอาน้ำ
อืมอุตุอายุนี่
ไปฟัง ไปสวิกนะ
อ่าคักคักคัก ไปสวิตเซอร์แลนด์ก็เด้อถูกก็เด้อ
สวิตสีดำ
ไปปิดสวิต
สวิตตัวใด
สวิตสีดำ
ขึ้นยนต์ทันอยู่บ่
ในห้องน้ำมาเด้อ
ทางฝั่งนั้น
นี่แหละทุกคน อันนี้ก็คือการถ่าย คลิปบรรยากาศกินข้าวอยู่บ้านสวนอลิตาว่าบรรยากาศอยู่บ้านนอกเขาเป็นอะไรแนวใดเนาะ กินแกงหน่อไม้แล้วก็ตำบักหุ่ง
อิ่มค่ะอะไร
ตำบักหุ่งก็แซ่บแม่เฒ่ากินยังบ่แล้วซ้ำนี่ กินยังบ่เศร้าอยู่จะเบิ่งบ่แซ่บจังได๋เนี่ย
ยังเหยียดขากินอยู่
แซ่บบ่นาง
กินแล้วพัดว่าฝนตกพี่น้องเอ้ย
แซ่บบ่
ต้องได้ยับเข้ามาอีกเนาะ เป็นจังได๋มื้อนี้ แซ่บบ่แต่ตำบักหุ่งให้กิน
แซ่บ
แซ่บส่ำใด
แซ่บโน่นละคือคนเลย
นอนเลิกคือคนเลย นี่แหละบรรยากาศบ้านสวนเนาะคนในเมืองก็บ่เข้าใจดอกบ่ว่าอยู่ตึกนาพอเด้ อยู่ฝั่งไทยแห่งคักมีแต่ตึกเลี่ยนๆกันเนาะ
คือสิคิดฮอดบ้านจ่อยๆเนาะ
พอง่ายอยู่แถวตัวเมืองเนาะ ถ่ายบรรยากาศเบิ่งนี่เด้ออยู่บ้านนอกก็นี่แหละ อร่อยมากมาย
อิหยัง
น้ำแดง
เฮดูลอยเฮดูลอยบ่
เฮบูบอย
พ่อยังมึงกินนะ
ไฮดูลอย
เฮดูลอย เข้าห้อง
จะพอเรา
น้ำแดงยัง
เฮลบูบอยประมาณนี้แหละเฮบูบอย
น้ำแดงยังไรเนี่ย
ก็น้ำแดงน้ำน้ำผสมอิหยังเขาปั่นนั่นแหละ
น้ำแดงยัง เออเฮเฮยัง
เฮบูบอย
อ๋อตะกี้แต่ยังน้อยได้คันได้ไปบุญไปซื้อปุ่มเป้ากับได้กินน้ำอันนี้ถือว่าสุดยอดแล้วเขาจะให้เป็นธงขาย
เออ
อืมอืม
หอยหอยหอยอยู่ในขายนี่ แบบนี้แหละรสชาติแบบตะกี้ก็แบบนี้เลย
มันอยากเป็นบ่เขาอันนี้บำรุงได้เนาะแม่เนาะ
บำรุงแม่น
บำรุง
บำรุงเลือด
บำรุงเลือด
แม่น
อันกับผู้ใดขาดธาตุน้ำตาล
เฮานี่มันเกินแล้ว
อลิตานี่บ่ได้เกินแล้วนี่ยังจะกินอยู่
ไอ้เพิ่งสิเมื่อบะเลยบ่ให้เราเมื่อ